สวัสดีนะครับเพื่อนวันนี้คลิปนี้เราจะมาเจอกันสวัสดีนะครับ เราจะมาเจอกันในเรื่องของอัตราใส่ปุ๋ยเนาะนะครับด้วยหลายๆคนทำทุเรียนเนี่ยเรามักไม่ค่อยมีมาตรฐานเนาะหมายถึงว่าเรามักจะทำตามใจตัวเอง คือกะกะเอานะครับไม่มีมาตรฐานว่า ต้นอายุเท่านี้ควรใส่ปุ๋ยเท่าไหร่นะครับหรือเราก็คิดตามแต่เราใส่เองทีนี้เราก็จะไม่มี สิ่งอ้างอิงว่า เราใส่เนี่ยมันปุ๋ยใส่ปุ๋ยเนี่ยมันมากเกินไปหรือมันน้อยเกินไปนะครับแต่ผมเนี่ย ด้วยความที่ทำ YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ เก็บสถิติเก็บข้อมูลไว้นะครับว่าอัตราการใส่ปุ๋ยเนี่ยเขาใส่ยังไงนะครับ การใส่ปุ๋ยที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็จะได้รับการเติบโตแบบนี้นะครับซึ่งมีผลการทดลองของผมเองเนี่ย500-600 ต้นได้ของเพื่อนรวมกับแล้วมีแปลงพวกกันเนี่ยที่ใส่ปุ๋ย ในอัตราเดียวกันเนี่ยนะครับเป็นอัตราง่ายๆที่ใช้ได้กันทุกคนเลยนะครับเอาไปอ้างอิงใช้ได้เลยหลักพันต้นเนาะซึ่งแต่ละคนก็การเจริญเติบโตดีนะครับอ่ะก่อนอื่นเพื่อนเดี๋ยวผมจะพามาดูการเติบโตก่อนนะครับว่า อัตราการใส่ปุ๋ยที่ผมจะแนะนำเนี่ยมันใส่แล้วการเติบโตเป็นแบบนี้นะครับและจะพามาดูสภาพดินของแปลงนี้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆเอาไปอ้างอิงของตัวเองนะครับ ทุเรียนของต้นสมภพเนี่ยนะครับเติบโตทั้งหมดได้การเติบโตได้มาจากปุ๋ยนะครับต้นสมภพมองว่าดินนะครับ เป็น วัสดุที่ห่อหุ้มรากเท่านั้นนะครับและมองว่าดินในประเทศไทยเนี่ยมีคุณภาพดีทุกดินนะครับแม้ในแปลงนี้ที่ดิน มาจากก้นบ่อนะครับหลายๆคนเชื่อว่า คุณภาพต่ำแล้วในความเชื่อของคนอื่นเนาะแต่ของต้นสมภพเนี่ยผมคิดว่าดินที่อยู่ในประเทศไทยที่หญ้าขึ้นได้ปลูกทุเรียนได้หมดแหละและคุณภาพดีสำหรับผมเนาะผมไม่ได้ยุ่งอะไรกับดินเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเติบโตของแปลงเนี่ยได้จากปุ๋ยทางดินเป็นหลักเนาะแล้วก็ ธาตุอาหารทางใบนี่ไม่ได้ใส่เลยนะครับแต่เวลาพ่นยาป้องกันแมลงเนี่ยจะมีธาตุอาหารรองและไซโตไคนินนะครับซึ่งพวกนี้เป็นตัวเสริมเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะกล่าวได้ว่าการเติบโตของต้นสมภพทุเรียนของต้นสมภพเนี่ย ได้จากปุ๋ยทางดินเป็นหลักนะครับก็ น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะเอาการใส่ปุ๋ยแบบนี้ไปใช้อ้างอิงเนาะนะครับอ่ะ เพื่อนๆดูการเติบโตแบบนี้ก่อนนะครับทุเรียนที่เพื่อนเห็นอยู่นี่คือทุเรียนอายุ2 ปี 9 เดือนนะครับนี่โตแบบนี้เนาะปลูกจากกิ่งพันธุ์ แปลงนี้ใช้กิ่งพันธุ์150 บาทนะครับเวลาผมซื้อต้นพันธุ์มาเนี่ยเอาถุงดำวางจากดินเนี่ยประมาณสูงประมาณนี้นะครับแล้วก็เอามาปลูกเนาะนะครับนี่ เพื่อนดูเนาะอันนี้ผ่านการแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ2 ปี 9 เดือนนะครับอัตราการใส่ปุ๋ยนะครับ ที่ได้การเจริญเติบโตแบบเนี้ย คิดง่ายๆนะครับตั้งแต่ปลูกนะครับถึงอายุ 1 ปีนะครับใส่ปุ๋ยไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับทุเรียนอายุ 2 ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน4กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับทุเรียนอายุ 3 ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน6กำมือต่อต้นต่อเดือนเพื่อนๆเห็นไหมวิธีการใส่ปุ๋ยคือจะใส่แบบก้าวกระโดดถามว่ามากไหม ผมเทียบกับโดยทั่วไปไม่ถือว่ามากนะครับเช่นต้นนี้ณตอนนี้นะครับผมใส่ปุ๋ยอยู่ ทุเรียนเขาอายุ 2 ปี 9 เดือนย่างเข้า10เรียกได้ว่า2ปี10เดือนแล้วกันพูดง่ายๆทุเรียนอายุ2ปี10เดือนผมใส่ปุ๋ยอยู่5กำมือนะครับเพราะว่าใกล้จะเดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะใส่เป็น6กำมืออะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับ เรทการใส่อย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตแบบนี้เพื่อนก็คิดตามผมว่ามัน เป็นที่พอใจไหม2ปี10เดือนทุเรียนโตแบบนี้เพื่อนๆพอใจไหมอ่ะเดี๋ยวเพื่อนดูอีกสัก ดูทุเรียนแปลงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ได้ต้นหลังกล้องเนี่ยนะครับ แต่มันก็เอาอย่างนี้ก็ได้เดี๋ยว ผมหมุนมาทางนี้เพราะว่าผมจะพาไปดูดินที่ใช้ในปลูกในแปลงเนี้ยที่ผมบอกว่าดินของ ต้นสมภพเนี่ยไม่ดีหรอกนะครับแต่สามารถปลูกทุเรียนได้ดีอย่างนี้นะครับเพราะว่ามี how to วิธีการนะครับ การใส่ปุ๋ยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆสักครู่นะครับพอดีผมปรับขาตั้งกล้องเพื่อนคอยดูนะครับ ทุเรียนอายุสักครู่นะทุเรียนอายุ2ปี10เดือนนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่ะ นะครับนี่ นะครับนี่นะครับ แบบนี้เนาะนะครับ ทุเรียนอายุ2ปี10เดือนปุ๋ยที่ผมใช้สำหรับวันนี้นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร836นะครับก็ เอาง่ายๆว่าขอให้เป็นปุ๋ยตัวหน้าสูงผมใช้ทั้งหมดนะครับบางทีก็ใช้2577บางทีก็ใช้933ไม่มีแบรนด์ตายตัวนะครับสปอนเซอร์เข้าได้นะครับซึ่ง ต้นสมภพเนี่ยเป็น คนที่ทำทุเรียนเชิงทดลองด้วยนะครับปุ๋ยนะครับก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วแต่ความพอใจแต่สูตรต้องเป็นสูตรตัวหน้าสูงอันนี้คือหลักการเนาะนะครับยาป้องกันแมลงนะครับ ใช้อยู่4ชนิดตัวที่จำหน่ายอยู่ทั้ง4ชนิดนี้นะครับครอบคลุม ทุกแมลง เกือบต้องบอกเกือบทุกแมลงของทุเรียนในระยะการทำใบเนาะนะครับ มียาแค่4ตัวและใช้แค่4ชนิดนี้นะครับวนไปทั้งปีทั้งชาติไม่เคยเปลี่ยนเลี้ยงทุเรียนได้แบบนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อนดูดินก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะไปใส่ปุ๋ยให้ดูนะครับอัตราการใส่ปุ๋ยอย่างที่ผมบอกนะครับทุเรียนอายุไม่เกิน3ปี ทุเรียนอายุ3ปีใส่ไม่เกิน6กำมือนะครับตอนนี้2ปี10เดือนผมใส่5กำมือต่อต้นต่อเดือนใส่เดือนละครั้งอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นทุเรียนปลูกใหม่ถึง1ปีผมจะใส่ทุก15วันเราก็แบ่งกันแบ่งเรทก็คือ ทุเรียนอายุทุเรียนปลูกใหม่ จนถึงอายุ1ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนเราก็จะค่อยๆใส่พอปลูกปั๊บเราก็ใส่1ช้อนโต๊ะผ่านไป15วันใส่2ช้อนโต๊ะเนี่ยใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่1ทุเรียนอายุ1ปีใส่ไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนเนาะนะครับให้หลักการมันอยู่แบบนี้อ่ะ ทีนี้เพื่อนเห็นทุเรียนอายุ2ปี10เดือนแล้วนะครับทีนี้มาดูดิน ที่ปลูกทุเรียนผมถือว่าทุเรียนเนี่ยมันเจริญเติบโตดีเนาะเพื่อนดูต้นนี้ ต้นหลังนี่โตนี้เห็นไหมโตนี้นะครับ หลายๆคน ก็มักจะบอกว่าปลูกทุเรียนแล้วไม่สำเร็จเพราะดินคุณไม่ดีนะครับเดี๋ยวคุณดูดินของต้นสมภพ แปลงเนี้ยเพื่อจะสังเกตเห็นผนัง มันคือแปลงที่เขาขุดดิน ไปขายเละเทะหมดเลยนะครับแปลงเนี้ยแล้วผมก็ซื้อที่มาในราคาไม่แพงนะครับจากนั้นก็ขุดบ่อตรงนี้นะครับแล้วเอาดินบ่อนี่แหละมาถมให้เสมอแล้วก็ปั้นโคกดินบ่อมันเป็นยังไง นะครับ เพื่อเห็นสีตรงนี้ไหม ดินบ่อดินที่แห้งแล้วแข็งนี่หลายๆคนบอกพี่ครับปลูกทุเรียนไม่โตเลยเพราะดินผมแห้งแล้วแข็งแล้วเพื่อนดูดินของต้นสมภพ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมครับดูนะครับ ถามว่าอันนี้มันคือดินอะไร เพื่อนๆดูนะครับอันนี้มันเป็นทุเรียนเข่งทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนซ่อมนะครับคือมันยืนต้นตายปั๊บผมก็ซ่อมมันไปนะครับเนี่ยต้นที่ตายอยู่ตรงนี้นะครับไอ้แดงๆเนี่ยมันคือดินที่ติดมากับกล้าพันธุ์เนาะ นะครับ ดินนี้คืออะไรก็คือดินที่อยู่ในโคกนี่แหละครับขุดขึ้นมาแล้วเอาไอ้ ทุเรียนในเข่งเนี่ยฝังลงไปนะครับเพราะฉะนั้นดินตัวนี้ก็คือดินที่อยู่ในโคกนะครับนี่ขาวๆแง่ๆอย่างนี้ เป็นคำตอบไหมครับว่า ดินที่ไม่ดีของใครหลายๆคนไม่มีธาตุอาหารดินที่ปล่อยไว้แล้วแข็งดินเหนียวดินนู่นดินนี่ดินนั่นอ่ะเพื่อนๆมาเทียบกับดินของต้นสมภพ เห็นไหม โอ้สักครู่นะครับกล้องมันเลื่อนตัวเอง แป๊บหนึ่งนะครับถ่ายคนเดียวถ่ายมือเดียว นี่เพื่อนเห็นไหมเห็นดินของต้นสมภพไหม ก็คือดินที่เขาขุดขึ้นมาเอาตุ้มฝังเข้าไปนะครับดินพวกนี้เหลือก็คือ ออกมากองอยู่ตรงนี้นี่เพื่อนดู นี่อย่างเงี้ยครับใต้ดินมันเป็นอย่างเงี้ย ถามว่าเป็นอย่างนี้ทุกโคกไหมทุกโคกครับเพราะมันมาจากที่เดียวกัน <laughs> พูดกันง่ายๆนะครับทีนี้ เพื่อนเห็นสีขาวๆอย่างนี้ไหมตอนปลูกใหม่ๆมันก็สีขาวอย่างนี้ทุกโคกอะครับแต่เมื่อหญ้าขึ้นเราพ่นยาฆ่าหญ้าถากหญ้าถอนหญ้าเอาฟางใส่ให้น้ำใส่ขี้วัวไป1ครั้งไปเนี้ย ผมจำไม่ผิดนะใส่ขี้วัวไป1ครั้งถ้วนเลยนะครับแค่นั้นนะครับถ้าเราอยากปรับปรุงดินนะครับเราใช้มูลสัตว์นะครับอยากให้พืชที่เราปลูกเจริญเติบโตเราใช้ปุ๋ยที่มี NPK วิธีการคิดของผมคือง่ายๆแบบนี้นะครับอ่ะเพื่อนจำดินแบบนี้ไว้ อย่างนี้นะครับโอ้ขอโทษนะครับ เห็นไหมดินขาวๆเงี้ยนี่ ใคร ท่านไหน นี่นะครับเห็นไหม นี่คือดินที่ไม่ดีนะครับสิ่งที่ต้นสมภพทำแล้วเอามาให้ดูคือผมจะบอกว่าแม้ในดินที่หลายๆคนเชื่อว่าเป็นดินเลวดินก้นบ่อดินที่ปลูกอะไรไม่ได้ทิ้งไว้หญ้าทำแปลงเนี่ยทิ้งไว้ปีหนึ่งหญ้ายังไม่ขึ้นเลยครับตรงกลางแต่ตรงนี้ขึ้นนะพอเรามีน้ำช่วยนะครับดินที่หลายๆคนมีความรู้สึกว่ามันไม่มีคุณภาพแต่ต้นสมภพนะครับใช้วิธีการง่ายๆให้น้ำให้เหมาะสม ใส่ปุ๋ยพ่นยาป้องกันแมลงไม่มียาเทพปุ๋ยเทพนะครับแค่วิธีการบริหารจัดการที่ผมนำเสนอบ่อยๆอยู่ในช่องนี้แหละนะครับปลูกทุเรียน2 ปี 10 เดือน สภาพเขาเป็นแบบนี้ นี่คือต้นนี่เห็นไหม เห็นไหมเพราะว่าต้นปกติในสวนนี่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ที่อยู่ในเนี้ย เพื่อนไม่ต้องสงสัยเลยนะ ขาวๆเนี่ย ที่มันเปลี่ยนสีเป็นอะไรไปเนี่ยเพราะมีน้ำมีรากทุเรียนอยู่เห็นไหมรากทุเรียนที่มันเสียหายไปมันก็อยู่ผิวดินมันก็ตายไปเนี่ยเห็นไหมขาวๆเนี่ยมันก็คือไอ้ดินขาวๆแบบกองนู้นแล้วครับเนี่ยที่มันอยู่ข้างใต้เนี่ย เพื่อนๆเห็นกระตาเนาะนะครับอันนี้คือเรียวที่สุดละจริงที่สุดละนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกคือถ้าเรามีความเข้าใจนะครับ ทุเรียนเป็นพืชที่ไม่ได้ปลูกยากเลยนะครับเรามีความเข้าใจในการบริหารจัดการนะครับ อย่ายุ่งกับดินให้มากจนเกินไปนะครับมีความเชื่อในประเทศของเราเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ของดินในประเทศไทยนะครับแต่นะครับ ทุกคนก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะพี่ต้น แล้วทำไมทุเรียนผมปลูกไม่ได้เลยทำไมผมปลูกพืชนู่นพืชนี่ทางเกษตรแล้วไม่ดีเลยนะครับเราลองหยุด โทษดินหยุดโทษปุ๋ยหยุดโทษน้ำเป็นกรดหยุดโทษสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่นนะครับให้ดูตัวเราก่อนนะครับเรามีความชำนาญหรือเปล่านะครับเราให้น้ำถูกต้องไหมเราเข้าใจวงจรชีวิตของพืชที่เราจะปลูกหรือเปล่าโทษตัวเองก่อนนะครับจากนั้นปรับปรุงตัวเองหาความรู้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วบริหารจัดการ จงเชื่อว่าดินในประเทศเราเนี่ย เป็นดินที่มีคุณภาพ ฝ่าหลายๆประเทศในโลกนี้นะครับอันนี้คือข้อได้เปรียบของเราเนาะนะครับต้นสมภพคิดแบบนี้นะครับวิธีการคิดของผมคือดินของประเทศไทยมีคุณภาพมากกว่าประเทศอื่นๆอยู่แล้วคุณไปดูอิสราเอลเลยนะครับมีแต่ทรายหญ้ายังไม่ขึ้นเลยนะครับแต่เขาปลูกพืชได้ดีนะครับแต่คนไทยดินที่แบบ คุณปล่อยรกทิ้งไว้ฝนตกมาปั๊บหญ้าท่วมเนี่ยดินมันดีมากกว่าอิสราเอลเยอะนะครับแต่เราปลูกพืชสู้เขาไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเรานะครับเพราะ mindset ของเรานะครับเพราะฉะนั้นจงปรับปรุงตัวเองโทษตัวเองและพัฒนาตัวเองนะครับส่วนดินเราอย่า ไปโทษเขามากนะครับอ่ะโอเคนะครับ แปลงวันนี้เพื่อนๆข้อได้วิธีการใส่ปุ๋ยอัตราส่วนการใส่ปุ๋ยที่ผมบอกไปเนาะนะครับทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับทุเรียนปลูกใหม่ถึงเราใช้เกณฑ์อายุเป็นหลักในการปรับปริมาณใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อนฟังและจำให้ดีนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ตั้งแต่1ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน2กำมือต่อต้นต่อเดือนแบ่งใส่ทุก15วันนะครับ ทุเรียนอายุ2ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน4กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับทุเรียนอายุ3ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน6กำมือต่อต้นต่อเดือนนะครับทุเรียนอายุ4ปีนี่จะเอาลูกแล้วนะครับแปลงเนี้ย4ปีได้ลูกแน่นอนนะครับทุเรียนอายุ4ปีใส่ปุ๋ยไม่เกิน8กำมือต่อต้นต่อเดือนและจะใส่8กำมือไปเรื่อยๆเลยตั้งแต่ตอนทำ10ปีก็ใส่8กำมือมันมีเทคนิคอยู่นะครับถามว่าไอ้กำมือที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับ ปริมาณมันเยอะไหมนะครับก็ ผมก็ไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงไม่ได้วัดเนาะก็กำมือผมเนี่ยกำมืออย่างนี้นะไม่ใช่หวานนะกำเฉยๆนะครับซึ่งผมเทียบกับ จากข้อมูลของแปลงอื่นๆหรือในโซเชียลเนี่ยแปลงผมหรือพรรคพวกกันเนี่ยปลูกทุเรียนได้ตัวดีแต่ปุ๋ยน้อยผมถือว่าน้อยนะครับน้อยมากนะครับแต่เรามีความสม่ำเสมอนะครับมีความแม่นยำในการป้องกันแมลงนะครับ ผมแถมให้นิดนึงนะครับหลายๆคนปลูกทุเรียนแล้วไม่ค่อยได้ผลนะครับก็ มีปัญหาเรื่องการป้องกันแมลงถามว่าปุ๋ยกับการป้องกันแมลงเนี่ยมีส่วนสัมพันธ์กันไหมมีส่วนนะครับการเติบโตของทุเรียนเนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๋ยได้ดียังไงหรือใส่ปุ๋ยเทพยาเทพยังไงนะครับแต่ถ้าคุณป้องกันแมลงไม่ได้นะครับทุเรียนคุณก็ไม่เจริญเติบโตหรอกนะครับเพราะว่า เวลาที่ทุเรียนเราเนี่ยได้พลังงานไปจากปุ๋ยนะครับเขาต้องการเอาไปเจริญเติบโตแตกยอดแตกกิ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนดูทุเรียนต้นเล็กผมอันนี้เป็นต้นซ่อมนะครับ ในบริเวณนี้แหละ นี่นะครับ เพื่อดูทุเรียนต้นเล็กเห็นไหมเวลาเขาได้ปุ๋ยไปเนี่ยสิ่งที่เขาต้องการนะครับคือเขาจะไปแตกยอด ยอดจะสวยเขียวเนี่ยเพื่อดูนะครับ กิ่งจะยาวปลายยอดปลายกิ่งเฮ้ย ไก่ตกใจเพื่อนขอโทษ ไก่สงสัยจะมาออกไข่เอา ช่างมันนะครับไก่ข้างบ้าน เขี่ยมั่งมาออกไข่มั่งเขี่ยรากมั่งเนี่ยบางทีทุเรียนเนี่ยบางทีมันก็โดนไก่เขี่ยทุเรียนจะตายนะครับถ้าสมมติเป็นต้นเล็กๆเนี่ยโดนไก่เขี่ยโซนเนี่ยมันจะเป็นโซนที่มีต้นส้มเนาะนะครับก็ ไก่มันชอบมาเขี่ย ตีนไก่อ่ะเขาบอกว่ามันร้อนความจริงไม่ใช่หรอกมันชอบเขี่ยพอเขี่ยปั๊บรากทุเรียนเนี่ยเป็นพืชรากตื้นรากมันก็จะเสียหายการเทคอาหารนู่นนี่นั่นก็จะไม่ดีเนาะนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นไก่ของข้างบ้าน เราไม่ว่ากันตายเราก็ซ่อมโอเคเพื่อดูนะครับ เนี่ยเวลาทุเรียนได้อาหารมาเนี่ยเขาจะไปแตกยอดทุกยอดเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมความสวยงามเนี่ยนะครับแต่ติต่างนะครับถ้าสมมติอันนี้โดนเพชรจักจั่นทำลาย ปุ๊บปุ๊บเสียหายยอดกุดใบไหม้นะครับเพื่อนๆรู้ไหมสิ่งที่ตามมาจะเกิดอะไรนะครับการเจริญเติบโตเขาจะ drop ลงสาเหตุเพราะอะไรเพราะพลังงานที่เขาจะเอาไปแตกใบให้มันสวยงามในลักษณะแบบนี้ เขาจะต้องเอาไปรักษาตัวเองเพื่อสู้กับแมลงอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเหมือนคนเราเลยเพื่อน มนุษย์เรานะครับเติบโตอยู่ดีๆ ฟิตเนสร่างกายดีแข็งแรงหุ่น smart คุณลองไปประสบ อุบัติเหตุหรือว่าตกบนไดกระดูกหักเงี้ยนะครับ ร่างกายคุณจะต้องเอาพลังงานไปซ่อมแซมตรงนี้ก่อนนะครับการเติบโตก็จะ drop ลงเป็นธรรมชาติแต่ คนกับต้นไม้เนี่ย เปรียบให้มองเห็นภาพแบบนี้นะครับแต่มันไวกว่ากันเช่นต้นไม้เนี่ยรอบใบเขาไวนะครับเช่น ใบนี้เสีย 2-3 เดือน2 เดือนข้างหน้าแตกใบใหม่อีกแล้วนะครับเนี่ยพลังงานเขาเร็วฝ่ามนุษย์เรานะครับเขาจะวนวนวนแต่ในทางกลับกันนะครับถ้าสมมุติว่าเราใส่ปุ๋ยได้เหมาะสมอัตราเหมาะสมนะครับคุณให้น้ำได้ดีนะครับพ่นยาป้องกันแมลงแม่นๆพอแตกใบออกมานะครับ ได้ใบแบบนี้มาปุ๊บไม่มีเสียหายเลยพลังงานเอาไปใช้หมดใบที่เห็นอยู่แก่ใหญ่กลางแตกออกมาใส่ปุ๋ยเข้าไปอีก ทุเรียนจะโตเร็วและสมบูรณ์เนี่ยคือสาเหตุของความโตเร็วของทุเรียนแบบนี้นะครับเพราะรอบ วงจรชีวิตเขาไวนะครับนี่ วิธีการแต่ในทางกลับกันสมมติว่าใบออกมาเสียปั๊บ แมลงกิน นะครับไอ้นี่จะโตก็ไม่ได้แล้วเอาไปซ่อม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 ปุ๋ยหมดแล้วนะครับรอรอบใหม่ เสียอีกแล้ว ก็รอรอบใหม่อ่ะโชคดีบางรอบไม่เสียแต่นะครับทุเรียนคุณจะแค่แก่นนะครับเพราะว่าการเติบโตเขาถูกรบกวนตลอดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับยาป้องกันแมลงจึงเป็นเคล็ดลับในการเติบโต ของผมด้วยไม่ใช่ว่า เราจะมองกันแต่ปุ๋ยแต่ยาที่ ปุ๋ยเทพอาหารเสริมนู่นนี่นะไม่ใช่นะครับยาป้องกันแมลงเป็นส่วนสำคัญนะครับมันจะ ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยได้อย่างดีแบบนี้นะครับมันเป็นเราเวลาเรามองทุเรียนเนี่ยเราต้องมองเป็นกระบวนการเนาะเราอย่ามองแต่ อย่าอยากได้แต่คุณต้นใช้ปุ๋ยอะไรทุเรียนโตดีใช้ยาอะไรไม่ใช่ประเด็นเลยตรงนั้นนะไม่ใช่ประเด็นของคลิปแต่วงจรที่ผมพูดถึงให้ฟังในคลิปให้ยาวเนี่ยอันนี้แหละคือประเด็นที่คุณเอาไปใช้แล้วคุณจะได้แบบนี้นะครับเป็น pattern การทำงานง่ายๆแบบนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปุ๋ยละนะครับก็วิธีการใส่ก็รอบๆทรงพุ่มตรงที่รอบๆทรงพุ่มหรือโรยทรงพุ่มไปสัก30เซนประมาณนี้วิธีการใส่ปุ๋ยเนาะเคล็ดลับก็คือใส่ไปจุดที่รากอยู่นะครับรากทุเรียนอยู่ตั้งแต่ ในทรงพุ่มจนถึงเลยปลายทรงพุ่มมา30เซนอันนี้เป็น วิชาการหรือสิ่งที่เซียนทุเรียนเขาพูดกันเราก็เชื่อตามนั้นแล้วก็ใส่มาตามนั้นทุเรียนก็โตแบบนี้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็การใส่ปุ๋ยในสไตล์ง่ายๆแบบนี้นะครับแถม อีกนิดนึงแปลงนี้เป็นระบบสมาร์ทฟาร์มนะครับเปิดน้ำแบบทีเดียวจบเลยค่าไฟ80 บาททุเรียน160 ต้น ผมทำคลิปไปแล้วนะครับคลิปก็คือเอาค่าไฟมาโชว์ให้ดูด้วยนะครับก็เดือนธันวาปี67เปิดน้ำทั้งเดือนเนาะคือหมดหน้าฝนมาแล้วนะครับใครสนใจระบบน้ำแบบนี้อยากได้ระบบน้ำแบบนี้ไปใช้กับสวนตัวเองนะครับสมาร์ทฟาร์มเปิดทีเดียวจบนะเพื่อนนะครับทักมาสอบถามผมรับจ้างเกี่ยวกับการทำระบบน้ำการออกแบบระบบน้ำการทำสมาร์ทฟาร์มตู้ control งานปั๊มทุกอย่างนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ